สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมซัมซุงนะครับ สี่สิบ นิ้วนะครับ รุ่น UA สี่สิบ เจ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ห้าพัน นะครับ อาการไฟไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ฝามาก็จะเจอรูปทรงแบบนี้นะครับ นี่ก็บอร์ด supply นะครับ ตัวนี้ไฟไม่เข้าหมายถึงหลอด แอล อี ดี แสดงสถานะ standby สีแดงไม่ติดเลยนะครับ มืดบอดสนิทเลยนะครับ ก็อันดับแรกที่ผมได้ลองเสียบดูแล้วนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ เราดึงจัมนี่ออกนะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บหลอดก็ไม่ติดครับ ไม่ทำงานครับ ก็คือจ่ายไฟมีปัญหานะครับ ตอนนี้ต้องซ่อมจ่ายไฟนะครับ แต่หลังจากที่ที่แกะเครื่องมาแล้วนะครับ ก็คือว่าผ่านการซ่อมมาแล้วครับ ผ่านการซ่อมก็คือผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เห็นมีรอยซ่อมมาแล้ว ก็คงไม่ได้ทำอะไรมากมายครับ นอกจากเปลี่ยนเฟสตัวนี้ครับ สามขาครับ ตรงนี้ที่มีรอยตะกั่วใหม่ๆครับ แล้วก็ฟิวส์ก็ขาดครับ การขาดของฟิวส์แล้วเปลี่ยนตัวนี้มันต้องมีตัวช็อตครับ เดี๋ยวก็มาดูกันครับว่ามีตัวไหนเสียมั่ง โอเคครับ เดี๋ยวไล่ตรวจเช็คสักครู่ครับ ครับ การไล่เช็คเมื่อกี้เฟสตัวนี้เสียนะครับ สามขาช็อตนะครับ เบอร์ เค หนึ่งศูนย์ เอ หกศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ เค หนึ่งศูนย์ เอ หกศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้ช็อตครับ แล้วก็เวลามาวัด ก็ต้องมาวัดที่ไดโอดหรือ C นะครับ มันจะต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ อย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ไดโอดนี่สี่ขานะครับ ฟิวส์นี่ขาดมานะครับ ฟิวส์ตรงนี้ขาด ไล่ผ่านคอยลวดคอยลวดหม้อแปลงตรงนี้มาครับ มันจะเป็นไฟ เอ ซี นะครับ ผ่านมาจะเป็นเส้นใครเส้นมันอยู่แล้วครับ วิ่งมาก็จะมาทางนี้เข้าไดโอดสี่ขานะครับ ก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ปลั๊กไฟวิ่งคู่มาฟิวส์ตัวนี้ขาด มันก็จะโยงมาทางนี้ครับ โยงมานี้ก็จะวิ่งเป็นเอ่อคู่ใครคู่มันครับ ผ่านมานี้ผ่านลวด ผ่านลวดมานี้ก็จะมาเข้าที่ขาไดโอดครับ ไดโอดตรงนี้ก็จะเป็นกระแสสลับนะครับ พอผ่าน ผ่านขั้วมาก็เป็นบวกลบก็จะเป็น C ไฟตัวนี้ไฟชอบค้างก็ระวังกันด้วยครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวนี้ ก็ผมไม่รู้ว่ามองชัดไหมเดี๋ยวผมเปลี่ยนสับหน้ากล้องดูครับ เฟสตัวนี้ช็อตนะครับ ดูดลอยแล้วครับ ดูดลอยแล้วต้องมาวัดตรงขั้ว C ว่ามันยังขึ้นอยู่ไหมครับ ถ้าขึ้นใส่ฟิวไปก็ขาดนะครับ ตัวนี้ฟิวตั้ง R คูณหนึ่งวัดตรง C ระวังไฟค้างนะครับ ต้องชาร์จไฟก่อนนะครับ ชาร์จไฟก็คือเอาปลั๊กหัวแรงหรือหลอดไฟมาถ่วงระหว่างขา C นะครับ อันนี้มันจะต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนี่คือถูกแล้วนะครับ ฟิลเตอร์ครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ถูกแล้วครับ ไดโอดบางครั้งวัดตรงนี้ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างแต่วัดตรงนี้ก็ช็อตนะครับ ระหว่างสัญลักษณ์ไฟกระแสสลับนะครับ ขาส่วนมากสี่ขาจะอยู่ขากลางครับสองกับสามนะครับ ถ้าขึ้นนะครับ ไดโอดอาจมีปัญหาครับในในกรณีที่เราลอยเฟสแล้วก็ไม่แน่ก็ก็ต้องอาจจะต้องดูดไดโอดลอยมาวัดดูนะครับ แต่ในกรณีนี้ก็อาจจะมาทางพวก ไอ ซี ที่จะทำหน้าที่พันนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ผมวัดคร่าวๆคือฟิวตรงนี้ขาดนะครับ ฟิวตรงนี้ขาดไดโอดช็อตแล้วก็มาวัดตรงไดโอดสี่ขาบิดตัวใหญ่แล้วไม่ไม่มีปัญหาครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมจะลองใส่ เฟสดูเลยครับ แล้วจะถ่วงหลอดดูครับ ค่าไฟจ่ายปกติก็ สามารถใส่ฟิวได้เลยครับ โดยที่โดยที่จะไม่เกิดปัญหากับ MOSFET นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เฟสครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ เบอร์หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ เอ็น หกศูนย์นะครับ ใส่ได้ครับ หนึ่งศูนย์หรือใส่หนึ่งสามก็ได้ครับ ทนกว่าครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปสักครู่ครับ เดี๋ยวแบตจะหมดครับ เนี่ยครับ เบอร์เดิม เป็นเอ่อ เค หนึ่งศูนย์ เอ หกศูนย์ ดับเบิลยู ตอนนี้ผมจะใส่ หนึ่งสาม เอ็ม เอ็น หกศูนย์ ก็คือตัวเลขมากกว่า แอมจะเยอะกว่าครับ ทน แอมเยอะกว่า โอเคครับ ประมาณนั้น แต่ผมจำไม่ได้ แต่รู้ว่าเยอะ แต่ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ ต้องไปดูใน Data Sheet เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะใส่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก่อนใส่ตอนใส่นะครับ ก่อนจะลองไฟก็ควรวัดไดโอดขดออกก่อนนะครับ พวกนี้ครับ ว่ามีปัญหาไหมครับ ว่าช็อตหรือเปล่านะครับ ก็ตั้งคูณหนึ่งธรรมดาเนี่ยครับ วัด นี่ครับ ช็อตเต็มๆเลยครับ เออ ลืมไปครับ ผมวางบนบนเหล็กเดี๋ยวสักครู่ครับ นี่ครับ ก็ช็อตนะครับ ช็อตเต็มๆเลยครับ แต่มันจะมีช็อตแค่ตัวเดียวครับ ต้องต้อง ต้องดูดลอยดูครับ ฝั่งนี้อาจช็อตครับเดี๋ยวต้องวัดดูจะมีเสียแค่ตัวเดียวครับ วัดคร่าวๆนะครับจะต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างครับฝั่งนี้ขึ้นสองข้างครับ เสียตัวใดตัวหนึ่งครับแน่นอน ถ้าเราเปลี่ยนไปมันก็ยังมีปัญหาครับก็อาจจะช็อตได้ครับตัวนี้อาจจะช็อตอีกก็ได้ครับ ไอ้หนึ่งหนึ่งสาม เอ็น หกศูนย์ นะครับอาจจะช็อตอีกครับถ้าเรายังไม่แก้ไขจุดตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็บางครั้งถ้าแก้ไขแล้ว ใส่เฟสไปแล้วถ่วงหลอดแล้วไฟจ่ายก็จบครับ แต่ถ้าไม่แก้ไข ไดโอดตรงนี้ใส่เฟสไปฟิวอาจจะขาดจะช็อตจนลามมาถึง ไอ ซี ตัวนี้ครับ ไอ ซี ทำหน้าที่พันนะครับอาจจะมีปัญหาด้วยเลย ตอนนี้ถ้าโชคดีก็คงจะเสียแค่ตัวนี้ครับกับฟิวแล้วก็ไดโอดนะครับโอเคครับผม หยุดคลิปชั่วครู่ครับ จากใส่ ใส่ เฟสไปแล้วครับ จ่ายไฟนะครับ ไดโอดตัวนี้ช็อตนะครับตัวหนึ่งที่ลอยขาไว้ตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ก็จะไม่ช็อตครับมันจะช็อตแค่ตัวเดียวครับ ส่วนมากจะช็อตแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับก็คือตัวนี้เสียนะครับ ผมสันนิษฐานว่าเครื่องนี้น่าจะไปซ่อมที่ร้านอื่นมาแล้วแล้วน่าจะประเมินราคาแล้วเขาไม่ซ่อมนะครับก็เลยใส่อะไหล่กลับเข้าไป ก็ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไดโอดนะครับแล้วก็จะมา test ไฟกันโดยการถ่วงหลอดนะครับถ่วงหลอดแบบไหน ก็ถ่วงหลอดระหว่างฟิวส์นี่ครับ อ๋อนี่ฟิวส์เขาตัดออกมาครับผมไม่ได้ดูนะครับเขาตัดทิ้งไปเลยนะครับ เอาหลอดมาถ่วงตรงขาฟิวส์ก็ได้ครับขาบนปิ้นนี่ก็ได้ครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ฟิวส์ตัวนี้กับตัวนี้ ถ่วงหลอดครับ ก็ ไหน หลอดก็จะเป็นแบบนี้ครับบางคนก็ทำเป็นปลั๊กสวิตช์เลยครับเอาหลอดวางไว้ที่ปลั๊กนะครับเวลาเปิดสวิตช์เสียบเข้ามามันก็จะรู้ทันทีครับ แต่ถ่วงแบบนี้ก็ง่ายครับ เพราะมันจะมาสามารถ ถ่วงก็ถ่วงแบบนี้ครับ บัดกรีติดไว้ แล้วหลอดก็จะมาสามารถชาร์จไฟที่ C ตัวนี้ได้ครับ ถ้าเกิดว่ามันมีไฟค้างนะครับ การถ่วงหลอดถ้าหลอดติดนะครับคือการอาจจะมีการช็อตนะครับ ก็พยายามใช้หลอดร้อยวัตต์ครับจะรู้ผลครับ ถ้าหกสิบห้าวัตต์บางครั้งหลอดติดครับ แต่หลอดติดก็เหมือนช็อตแต่ว่า เสียบปลั๊กไปเนี่ยเราก็หลงอาการไล่เช็คก็ไม่มีตัวเสียครับ ปรากฏว่าต่อฟิวส์เข้าไปเสียบปลั๊กก็ใช้ได้ครับอย่าหลงนะครับบางครั้งถ่วงหลอดอย่างเดียวก็อย่ามองว่า หลอดติดแล้วเครื่องจะช็อตเสมอไปนะครับ แต่ส่วนมากถ้าเป็น แอล อี ดี ส่วนมากจะจะมีปัญหาครับ คือช็อตแน่นอนครับถ้าหลอดติดนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะลอง บัดกรีเข้าแล้วมาลอง test ไฟดูครับ ถอดเสร็จแล้วก็ถอดไดโอดมาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ เอ็ม บี อาร์ ห้า เอช หนึ่งห้าศูนย์ เอส น่าจะเป็น Schottky ไดโอดนะครับอย่าใส่ไดโอดธรรมดานะครับควรไปหาซื้อและเทียบเบอร์ ทางเน็ตหรืออะไรก็ได้ครับ ตัวนี้ผมคิดว่าไม่แน่ใจน่าจะใส่เบอร์ที่ผมมีอยู่ เดี๋ยวผมมาลองใส่ลองดูครับ ครับผมก็จะใส่เบอร์ เอส อาร์ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ที่ตัวที่ชอบชอบช็อตของพวกซัมซุงนี่แหละครับ ก็จะใส่แทน แต่ผมยังไม่ได้เข้าไปดูนะว่ามันต่างกันกี่แอมป์กี่ ทนได้กี่โวลต์แต่ก็คิดว่าน่าจะใส่กันได้ครับ ก็อย่าว่านะครับ ถ้าใคร ดูแล้วว่าใส่ไม่ได้หรือ ได้ยังไงก็คอมเมนต์มาได้ครับไม่ว่ากัน อันนี้คือผมมีอยู่แค่นี้ครับ ก็ต้องใส่นะครับ แต่คิดว่าได้ครับ โอเคครับผม ถ่วงหลอดแล้วเปลี่ยนไดโอดแล้ว เฟสก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่เสียบปลั๊กนะครับ ต่อไปเข้าท่านผู้ชมสังเกตตรงหลอดนะครับ เวลาถ่วงที่ฟิวส์นะครับ ขาฟิวส์นี่ครับ ขาฟิวส์สองเส้นนี่ครับ สังเกตที่ไส้หลอดนะครับ มันจะติดมาชั่วครู่นะครับ นิดหนึ่งแล้วก็ดับไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาวัดไฟ ผมจะมาวัดตรงนี้ครับ ไฟขดออกก็ไม่ยากครับ ขดออกจากหม้อแปลงก็อยู่ตรงนี้ ส่วนมากไฟที่ไปเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับ มันจะมีเขียนบอกอยู่ครับ ที่ปริ้นนะครับ ก็ดูเอาเองแล้วกันครับ ผมก็จะมีวัดคร่าวๆนี่ครับปริ้นเขียนบอกขาเท่าไหร่เท่าไหร่กี่โวลต์กี่โวลต์ ก็จะมีสิบสามโวลต์ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เท่าที่เห็นเขียนก็จะเป็นสิบสามโวลต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดดูครับ น่าจะเป็น C ตรงนี้ครับ ที่ไดโอดมันช็อตเนี่ยนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวจะทำการเสียบปลั๊กนะครับ ดูที่หลอดไฟนะครับ ที่มิเตอร์ชี้นะครับ ถ้าหลอดติดตลอดอาจจะมีการช็อตอยู่นะครับ อาจจะเป็นที่ ไอ ซี พันมีปัญหาครับ หรือว่าตัวอื่นยังมีตัวช็อตอยู่ครับ เดี๋ยวดูนะครับ ถ้าติดนิดเดียวติดวุบแล้วดับ ก็คือเครื่องอาจจะใช้ได้นะครับ ดูครับ อาจจะก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้วัดไฟ เห็นไหมครับ ดับแล้วครับ อ่า เดี๋ยวเราวัดไฟนะครับ C ตรงนี้ครับ ซึ่งขาดไดโอดที่เปลี่ยนมาเนี่ย ตั้งห้าสิบนะครับ นี่ครับ มาสิบสามโวลต์แล้วครับ เดี๋ยวหยุดคลิปสักครู่ครับ เสียงรถมาอีกแล้วครับ รถ ไซเรนนี่ผ่านตลอดครับ ทุกวัน นี่ครับ เมื่อกี้วัดสิบสามโวลต์นะครับ มานะครับ เป็นผมตั้งห้าสิบนะครับ นี่ครับห้าสิบก็คือมาสิบสามเป๊ะๆนะครับ ก็สรุปว่า ตอนนี้ใช้ได้แน่นอนครับ เดี๋ยวจะประกอบเข้าครับ เดี๋ยวหยุดคลิปครับ ขอประกอบสักครู่ครับ เหลือแต่ใส่ฟิวส์นะครับ ฟิวส์มีขานะครับ ตัวนี้เขาเขียนไว้ สามจุดหนึ่งห้า แอมป์ครับ ทุกเครื่องนะครับ ไม่ควรใส่เกิน ห้า แอมป์นะครับ เต็มที่ได้ ห้า แอมป์ครับ ใส่มากกว่านี้มันจะช็อตบานปลายนะครับ ถ้ามันไม่ขาดนะครับ โอเคครับ ขอใส่แป๊บหนึ่งครับ จะได้มาเสียบลอง ครับ หลังจากที่ผมได้ต่อไฟเข้าไปแล้วครับ ต่อไฟแล้วดึงซ็อกเก็ตออกหลอดไม่ติดนะครับ หลอดไม่ติดปกติมันต้องติดนะครับ ไม่ติดนี้ แม้แต่ เสียบเข้าไปครบนะครับ หลอด standby ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ บอร์ดน่าจะไปด้วยครับ บอร์ด control น่าจะไปด้วย หลอดก็น่าจะขาดด้วยครับ เพราะว่า บอร์ดเสียด้วยครับ ตอนนี้งานเข้าผมแล้วครับ เพราะว่ามันคงจะบานปลายครับ เดี๋ยวนี้ต้องแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งแล้วก็เสี่ยงกับจอด้วยครับ ถ้ามีมีบอร์ดมาลองไม่รู้ว่าฟ้าลงหรือเปล่าทำไมเสียได้เยอะขนาดนี้ครับ เพราะว่าปกติจ่ายไฟชุดนี้ถ้าไดโอดเสียก็น่าจะจบแล้วครับไดโอด เอ่อ MOSFET ไดโอด MOSFET จบแล้วครับ เสียบปลั๊ก โดยที่ยังไม่ต้องต่อ control หลอดนี่เสียบหลอดแค่สายหลอดเข้าไปนี่จอจะต้องติดครับนี่ไม่ติดนะครับ แล้วอีกอย่างเอาเครื่อง test หลอดเนี่ยมา test หลอดแล้วครับ มันจะมีเขียนบอกครับว่าขั้วไหนขั้วไหนตามที่ซ็อกเก็ตบอกเห็นไหมครับ ผมก็ทำตามแล้วไม่ติดนะครับ คิดว่าหลอดน่าจะไปนะครับ เดี๋ยวจะมาวัดไฟตรงนี้ดูครับ ไฟเนี่ยมันจะเป็นเส้นคู่กันนะครับ มันจะพ่วงกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนมาถึงสองขั้วนี้ครับ สองขั้วนี้ เดี๋ยวผมจะลองดูครับว่าไฟมันมาถ้าไฟมันมาก็ มาคือไม่มีหลอดมันก็จะมาครั้งแรกมันก็จะลงไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองดูครับ แต่เดี๋ยวจำขาไว้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปวัดบนปิ้นเอาครับ ประมาณนี้ครับก็คือบวก บวกตัวนี้มันจะ พ่วงเข้าหลอดอีกเส้นหนึ่งวนมาเรื่อยๆจนถึงลบนี่ครับตกสองเส้นนี้ไม่ได้ใช้ เราควรเอาบวกจับหนึ่งครับ แล้วก็ลบจับสาม สามลบนี่ครับหนึ่งบวกกับสามลบครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คของผมครับ คือถ้ามันไฟมันจ่ายตอนเสียบปลั๊กปุ๊บ มันจ่ายขึ้นมาแล้วมันก็ลงไปก็คือ ถือว่าไฟมาแล้วก็คือหลอดขาดแน่นอน แต่ผมก็ใช้เครื่อง test หลอด test แล้วหลอดก็ขาดแน่นอนครับ แต่แค่อยากลองดูเฉยๆนะครับ แต่ส่วนนั้นบอร์ดเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่าพอแก้ไขได้ไหมครับ บอร์ด control นั้นโอเคครับ จะเป็นที่หลอดแล้วครับ ตอนนี้ก็คือ คิดว่าหลอดตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีไดโอด zener ไดโอดอยู่ครับ พวก สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ช็อตต้องถอดออกครับ แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งที่มันเป็นหลอดขาดประมาณนี้ครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็น zener ที่เป็นชิปที่แผงหลอดช็อตครับ ตัวนี้ถอดออกได้ครับ แต่ปัญหาคือตอนนี้ ผมต้องมาดูบอร์ดให้มันติด standby ครับ ไฟแดงๆเดี๋ยวมาดูคร่าวๆก่อนครับ ครับ บอร์ดการไล่เช็คคร่าวๆนะครับ ไฟ สิบสาม โวลต์นะครับ จะมาอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งผ่าน L นะครับ L มาสองตัวนะครับ สองตัวก็จะมาที่นี่นะครับ แต่ปัญหาเนี่ยผมมอง มาที่นี่ผ่าน R ตัวนี้ครับ ซึ่งจะมาเลี้ยงชุดชุด เอ่อ regulate พวกนี้ครับ ไอ ซี regulate เรื่องอะไรก็แล้วแต่ครับ ผมไม่ได้ดูวงจรครับ คือคือผมไล่มิเตอร์เอาคร่าวๆครับ แล้วก็ผมได้เสียบแล้ววัดไฟ สิบสาม โวลต์มาตรงนี้ครับ แต่ตรงนี้จะเป็น R น่าจะเป็นสะพานไฟนะครับ ซึ่งวิ่งมาจ่ายให้ regulate ชุดนี้ ซึ่งผมมาวัดฝั่งขาฝั่งนี้ลงกาวแล้วด้วย R คูณหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับ ฝั่ง R ตรงนี้ครับ สักครู่ครับ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับ ตรงนี้ครับตำแหน่งนี้ครับ วัดลงกาวครับ กาวทองแดงกับ R คนหนึ่งสลับมาก็ขึ้นข้างเดียวครับ ไม่คิดไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะขาดเองหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการ ใส่ R หรือต่อตรงนะครับ ใส่ R ค่าศูนย์โอห์มอะไรประมาณนี้ก็ได้ครับ หรือหา L มาใส่ก็ได้ครับ L ตัวแบบนี้ครับ เหมือนเหมือน C นะครับ ตัวนี้เป็น L นะครับ ไม่ใช่ C โอเคครับผมมาใส่ตำแหน่งนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าติดไหม ก็เดี๋ยวมาดูกันคลิปก็จะติดขัดหน่อยครับ บางครั้งลูกค้ามาผมก็หยุดไว้หยุดไว้ก็มา จำว่าต่อเนื่องตรงไหนไม่ได้ครับ ก็ทนฟังกันหน่อยครับ แต่ว่าก็พอจะมีประโยชน์แน่นอนครับ นี่ครับ บอร์ดตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เสียสามอย่างนะครับ คือบอร์ดจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้ซ่อมไปแล้วนะครับ ที่ให้ท่านผู้ชมได้ดู สอง คือบอร์ด control นะครับ ที่ไม่มีไฟขึ้น standby อะไรเลยนะครับ ก็คือจ่ายไฟมันเสียอยู่แล้ว ที่สาเหตุที่ ผมคิดว่าที่ลูกค้าไปซ่อมที่อื่นมาแล้วได้แล้วมีรอยซ่อม หมายถึง ตีคืนน่าจะตีคืนหรือว่าราคามันสูงครับ เพราะว่ามันเสียสามอย่างนะครับ หลอดก็เสียนะครับ หลอดในจอนี่ก็เสียนะครับ ผมวัดด้วยตัวเช็คหลอดแล้วนะครับ บอร์ดจ่ายไฟก็เสียครับ และบอร์ด control ก็เสียครับ จ่ายไฟไฟจ่ายสิบสามโวลต์แล้ว แต่บอร์ดไม่ทำงานครับ ที่ผมมาชี้จุดตรงนี้นะครับ อาจจะมองไม่เห็นมันเหลื่อมของของแสงไฟนะครับ นี่ครับ พอจะมองเห็นครับเนี่ยศูนย์เลขศูนย์นะครับ R ตรงนี้ครับ ผมใส่ค่า R ที่มีเลขศูนย์นะครับ เหมือนสะพานไฟนะครับ ใส่ L ก็ได้ครับ ถ้าใครมีครับ อันนี้ผมจะลองดูนะครับ ว่าจะติดหรือเปล่าครับ นี่ครับ เสียบเข้าเรียบร้อยครับ โอเค เดี๋ยวจะเริ่ม เดี๋ยวจะมาลองมันมองเห็นตรงไหน อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่โดนเลยวางได้ เดี๋ยวสักครู่ครับ เอาให้มันได้เห็นชัดๆหน่อย นี่ครับ สังเกตตรงนี้นะครับ โอเคครับ จะเริ่มเสียบปลั๊กแล้วครับ นี่ครับติดแล้วนะครับ ติดแล้วก็พริบด้วยนะครับ กระพริบนี่หมายถึงเหมือนจะกำลังสตาร์ทเครื่องนะครับ โอเคครับ นี่คือว่าผ่านครับ จุดนี้เสียครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้ นี่ครับเวลากดก็จะมีไฟเห็นไหมครับ เนี่ยครับแดงกับพริบนะครับ ของเดิมไม่มีแต่ตอนนี้ผมยังลองภาพไม่ได้นะครับเพราะว่าหลอดมันขาดครับโอเคครับเดี๋ยวสักครู่ขอ คุยกับลูกค้าด่วนครับ ครับเดี๋ยวได้ทดลองติดต่อลูกค้าแล้วติดต่อไม่ได้ครับ ยังไงก็คงจะต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วครับเพราะว่าต้องรอครับแล้วก็อีกอย่าง การลงทุนก็คือคือความเสี่ยงครับ ทำสามอย่างเกิดมาเจอจอเสียอีกก็เข้าเนื้อช่างเต็มๆครับ จริงซ่อมบอร์ดนี่ก็น่าจะจบแล้วครับแต่มาเจอจุดนู้นอีก แล้วมาเจอหลอดอีก หลอด แอล อี ดี backlight เกิดลงทุนสามอย่างแล้ว ตัวนี้ซ่อมได้แต่ผมก็ยังไม่มั่นใจว่ามีภาพหรือเปล่านะครับเพราะว่าของเดิมคือมันไม่ติดไม่ทำงานนะ standby ไม่ขึ้นนี่ขึ้นแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิด ทำแล้วเปลี่ยนหลอด แล้ว จอมาเสียอีกว่าเข้าเนื้อช่างเต็มๆนะครับ ก็คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้พอจะมีประโยชน์ได้แค่บอร์ดนี้กับบอร์ดนั้นที่ทำนะครับเจอจุดเสียนะครับ ไฟมาถึงติดนะครับเดี๋ยวเสียบให้ดูครับ แต่หลอดหลอดไม่ติดเพราะหลอดมันขาดแน่นอนครับผมวัดแล้วใช้เครื่อง test แล้ว แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวเสียบปลั๊กดูดูตรงนี้ครับ นี่ครับมาครับนี่คือการทำงานครับกับพี่แบบเนี้ย โอเคครับ แต่ก็เสี่ยงอย่างนี้ครับเรื่องจอด้วยแหละ โอเคครับผมก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยครับ ทางช่องนครสไตล์เล็กสำหรับรุ่น Samsung สี่สิบ นิ้วรุ่น UA สี่สิบ J ห้าพัน นะครับโอเคครับผม สวัสดีครับ